นะครับ วันนี้ก็พาคุณตาพลายแก้วนะครับ เข้าป่านะครับ พอดีมา พามากินน้ำนะครับ มาเจออาหารเช้าวันนี้นะครับ นี่ เจออาหารเช้าวันนี้นะครับ เห็ดปวกนะครับ โอ้ นะครับ เมื่อวานมาเปิดน้ำให้ช้างดื่มนะครับ ไม่เห็นนะครับ
เมื่อวานคือไม่เห็น
เมื่อวานไม่เห็นนะครับ วันนี้เห็นเฉย วันนี้เพิ่งออกนะครับ ดูคุณยายนะครับ นี่ โอ้ ดูคุณยาย ดูคุณยายกำลังเก็บนะครับ นู่นนะครับ นี่นะครับ อยู่ฝั่งนี้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ขึ้นเป็นตับเลยนะครับ นี่ ฝั่งนี้เยอะเลยนะครับ โอ้ คุณตาพลายแก้ววันนี้นำโชคนะครับ คุณตาพลายแก้วนำโชคนะครับ นี่นะครับ ช้างก็กำลังกินน้ำนะครับ มาเปิดน้ำให้คุณตาดื่มปุ๊บ เห็นนะครับ
คุณตาให้โชคให้
คุณตาให้โชคให้ลาภวันนี้ ถ้าไม่งั้นนะครับ เน่าทิ้งนะครับ เน่าทิ้งเพราะว่าเห็ดพวกนี้ถ้าขึ้นแค่วันสองวันก็เน่าแล้วนะครับ โดนน้ำฝนก็เน่าแล้วนะครับ เน่าเร็วนะครับ เห็ดพวกนี้นะครับ ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เขาบานแล้วนะครับ บานแล้ว บานเรียบร้อยนะครับ ก็เลยว่าจะเน่าเร็วนะครับ นี่นะครับ คุณยาย ถูกใจคักคุณยาย บ่นอยากเก็บเห็ดนะครับ วันนี้ได้เก็บเห็ดสมใจนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ผักติ้วก็มีนะครับ นี่ ผักติ้วกำลังแตกยอดเลยคุณยาย เก็บผักติ้วไปด้วยพอดีเลยนี่ คุณยายก็บ่นนะครับ ว่าอยากไปเก็บเห็ดแต่เดินไม่ไหวนะครับ คุณยายเจ็บขานะครับ เจ็บหัวเข่าเนื่องจากแบกหญ้าแบกอาหารให้ช้างนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้ก็เจ็บหัวเข่านะครับ เห็ดปวกดำนี่นะครับ ปวกดำไหมเนาะ ปวกดำขึ้นเยอะนะครับ ปีที่แล้วนะครับ หาบมานะครับ ปีที่แล้ว อยู่ที่ <coughs> ป่าหญ้านะครับ หาบเอานะครับ ป่าหญ้าขึ้นนะครับ ตรงไหนที่เราเคยเก็บนะครับ ไปหาดูเลยนะครับ จะเจอนะครับ มันจะขึ้นในแถวที่เราเคยเก็บนั่นแหละครับ นี่นะครับ ดูขึ้นเป็นตับเป็นตับเลยนะครับ
มีแต่มันเลย
มีแต่เห็ดเลย ไม่ใช่มัน มีแต่เห็ด <laughs> นี่นะครับ คุณตา โอ้ นะครับ เมื่อวานก็มาเปิดน้ำ ไม่เห็นเมื่อวานนะครับ ไม่เห็น ไม่เห็น เพิ่งออกวันนี้เองนะครับ แต่บานเร็วเนาะ คือบานเร็วแท้แม่ใหญ่ เห็ดนี่
นั่งบาน
บานเร็วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมาเปิดน้ำเปิดอะไรให้ช้างดื่มนะครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็น แต่วันนี้มา พ่อควานน้อง พ่อควานคุณตาพลายแก้วนะครับ มาเปิดน้ำ เห็นออกเฉยเลยนะครับ ออกเยอะเด้อเห็ดนี้เด้อ แสดงว่าเห็ดนี้ออกแล้ว ผมบอกว่าคนสมัยเมื่อก่อนเขาบอกว่าถ้าเห็ดนี้ออกนะครับ มันจะแล้งเขาบอกนะครับ ฝนจะหยุดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วนะครับ มันเป็นพายุ มันไม่ใช่ฝนตกต้องตามฤดูกาลเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นพายุนะครับ เป็นพายุ เขาก็บอกว่าพายุจะเข้าอีกนะครับ นี่ จะเข้าอีกก็คือนะครับ จะเข้าอีกก็คือนะครับ ทีนี้ อดหลับอดนอนนะครับ คุณตาอดหลับอดนอนก็ทำให้แบบลงตัวเร็วมากนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ช้างถ้าอดหลับอดนอนนะครับแป๊บเดียวนะครับ คือยุบเร็วนะครับ ยุบเร็วมากนะครับ ช้างเหมือนคนเรานะครับ อดหลับอดนอนก็ถึงเราจะทานอาหารเยอะก็ช่างนะครับ ทานข้าวทานอะไรได้เยอะก็ช่าง แต่ก็จะไม่อ้วนนะครับ จะไม่อ้วนจะไม่ขึ้นตัวนะครับ เพราะว่าการอดหลับอดนอนเนี่ยมันสำคัญนะครับสำคัญ ต่อให้เราทานอาหารให้เขาทานอาหารเยอะได้ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เปลี่ยนที่นอนนะครับ คุณตาเปลี่ยนที่นอน ก็เลยไม่ค่อยนอนนะครับ เปลี่ยนที่นอนเพราะว่าคุณตาหนีน้ำท่วมมานะครับโน่นหนีพายุนะครับหนีพายุหนีน้ำท่วมเพราะว่าบริเวณที่คุณตาผูกอยู่ที่บ้านก็เฉะนะครับเฉะน้ำก็ท่วมนะครับ เฉะแล้วก็ตากฝนนะครับ ตากฝนก็นอนไม่ได้นะครับ นอนไม่ได้ยืนสั่นนะครับ เพราะว่าช้างแก่ ช้างชราเลยนะครับ นู่นอยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับ นี่นะครับคุณตาโอ้ย
ใช่ไหมดูดีๆใช่ไหม
ใช่ไหมใช่เห็ดเมาเป็นเห็ดเมาบอไปเลยนะครับขาเข้าป่าเด้อเข้าไปลึกๆพุ่นเลยข้างในพุ่นละ
นั่นแหละตัก
ให้เพิ่นนอนอยู่ข้างในพุ่น
ตะเกิดแต่ตะเกิดนั่นเอาติดก็ไป
อุตุเฮินตุของโปรเจกต์เทิน
ดูในกาบอลได้ไหม
ดูแม่กันเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมอีกที่หนึ่งนะครับ พาไปชมอีกที่หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเยอะนะครับเขาว่านะครับ อยู่ฝั่งนู้นเยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ โอ้คุณยายนะคุณยายเจ็บขานะครับนี่ คุณยายแบบเจ็บขาเพราะว่า
แน่ๆ
เมื่อก่อนไปแบกหญ้าอาหารช้างนะครับ ทีนี้ก็เดินก็ไปยังไงไม่รู้นะครับ ก็เจ็บถึงทุกวันนะครับ เจ็บถึงทุกวันเลยคุณยายนะครับ นะครับ ไปดูที่นู่นนะครับ ยังมีอีกที่หนึ่งอยู่นี่นะครับ ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ
ว่าเจ๊กตุ๊
ยังมีอยู่อีกที่หนึ่งนี่นะครับ อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ อันนี้ก็บานแล้วนะครับ นี่ถ้าโดนน้ำฝนนี่ก็เดี๋ยวเน่านะครับ นี่
นี่
โดนน้ำฝนนี่ก็เน่านะครับ นี่ โอ้ออกเยอะนะครับ เห็ดนี้ออกเยอะเลย เห็ดนี้เวลาออกแล้วออกเยอะนะครับ เห็ดพวกนี้เพราะว่ามันจะออกเป็นฝูงนะครับ เห็ดพวกนี้นะครับ โอ้นี่เน่าแล้วครับ ตัวนี้เน่าแล้ว อันนี้เน่าแล้วครับนี่ เน่าแล้วเน่าแล้ว
แต่เมื่อวาน
เน่าแล้ว แต่เมื่อวาน ออกแต่เมื่อวานนะครับ เน่าแล้วเน่าแล้ว ลุยแล้ววันเนี้ยลุยลุยไหมลุยลุย มันออกหลายวันนะตรงนี้มันเน่า
เน่า
เนอะเออเน่าหา หาง่ายอยู่
แสดงว่าในป่า
นี่นะครับ วันนี้ก็ได้พอกับข้าวเย็นเลยนะครับ เย็นนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เมนูก็ผัดกะเพราก็ได้นะครับ แกงใส่ฟักก็ได้นะครับ เป็นอาหารป่านะครับเนาะ 1 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับ 1 ปีได้ทานครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าช่วงนี้เห็ดออกอย่างนี้นะครับ ก็ใครมาหาก็ได้นะครับ ถ้าเจอเดินไปเจอจังหวะที่มันออกเยอะๆนะครับ ก็เอาไม่หมดนะครับ เอาไม่หมดเพราะว่ามันออกเป็นฝูงนะครับ เห็ดพวกนี้นะครับ ออกเป็นฝูงนะครับ ขอบคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่พ่อควานอัปเดตลงนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ขออนุญาตนะครับล้างเห็ดก่อนนะครับ จะขอล้างเห็ดก่อนเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์ลงแค่เพียงเท่านี้กันนะครับ ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ